ไปที่ได้เนี่ยมันจะปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อืม
เราสนับสนุน
อืม
เพราะเราทำไม่เป็น
ต้องรอพ่อใหญ่พลก่อน
ผมโหลดไม่เป็นนะพริกเนี่ยทำไม่เป็นจริง
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเหรอ
จะห้าโมงแล้วครับ
สี่โมงกว่าเนาะ
สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้ว
สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วดูแดดนะครับผม
ประมาณสี่โมงสี่สิบนาที โดยประมาณ
คลิปนี้ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับช่องยูทูบแฟมิลี่
มาจากไหนอีกอะขวดน้ำเลย เกือบเลยกับอีก
ครับสตอรี่ครับผม โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ
อ้าวอีกแล้วไม่อยากจะเชื่ออีกแล้ว
พี่ชิด มาพร้อมกับแผ่นไม้นะครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ย แผ่นไม้นะครับสวยมาก
ตกลงเจาะใช่ไหมลูกพี่
ไม่ทราบ
มีแว่นตาด้วย
โอ้
แอบแอบ
อันนี้คือเป๊ะๆคือไม่ต้องตัดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
ที่เราทำกันไว้ไง
เนี่ย
สุดยอด
แล้วนี่อะไร
นี่แหละที่เราทำกันไว้อะ
เอฟซี ครับ
เนี่ย
มาปุ๊บคือวางได้ขนาดได้เลยนะ
แล้วนี่อะไร
อ๋อไม่รู้ขนม
ฮะ
มีขนม
ว้าว
เฮ้ย
สุดจึ้งครับ
เออผมยังไม่ได้กินข้าวเลยว่ะตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เออไปกินก็
ไม่มีอะไรกินบ้างเลย
โต๊ะวางพานบายศรีนะครับเอฟซีครับดูครับ
รู้สึกว่าจะหิวข้าวเนี่ย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมความสวยงามนะครับผมเนาะ
ใหญ่มาก
นี่ครับ อ่านะครับเขาเรียกว่าอะไรแท่นบายศรีนะครับผมทำเป็นแท่นไปเลย
การงานช่างนะครับเอฟซี
อันนี้เอาเป็นอัศจรรย์ไว้ให้ เอฟ ซี นั่งเลยไหม
โอ้สุดยอดเลย
อ่าเวลาเดี๋ยวเราทำอ่าสนามกีฬา
ใช่
อันนี้เสร็จก็กลายเป็นอัศจรรย์
เป็นแบบนี้คล้ายๆอัศจรรย์กีฬาเลย
พี่สาร
เอฟ ซี ยอด นี่
นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับแต่รอยิงนะครับต้องรอลุงก่อนว่าจะดียิงเอาเอาเลยข้างหน้าเลยข้างหลังหรือเลยข้างๆหรือแบบไหนนะครับผม
อืม
โอ้มันสวยมากเลย
ต้องรอดูก่อนนะครับ
ยอด
งามบ่
อืม
งามหักขนาดสุดยอด
ยอดบ่
โอ้
เลย
สมราคา
สมราคาจริงๆครับ
สมราคา เมื่อวานซื้อเหล็กหมื่นเก้า
อืม
วันนี้มาอีกเจ็ดพันกว่า
อืม อืม
อืม
สองหมื่นกว่านะตัวนี้
อืม
สุดยอด
เวทีคอนเสิร์ตเนี่ย
สองหมื่นกว่า เนี่ยเนี่ยแค่โต๊ะนี่ก็สองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เจ็ดพันกว่าพอได้เนี่ยแผ่นละหกร้อยเจ็ดสิบ สิบสี่แผ่น
หกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดหรือแปดพันเนาะแปดพันพอได้เนาะ แปดเก้าพันพอละ
อืมนี่
แผ่นละหกร้อยเจ็ดสิบสิบสี่แผ่นไหม
สิบสี่แผ่นนะฮะโอ้หนึ่งสี่ เลขดังครับเลขดัง
ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ยเตรียมหอสวรรค์ไว้รถ
พูด พูด
เป็นยังอี
เลาะอีกบ่ เอาไถอีกไถมองปลูกเนาะ
กบาทที่นี่
มันจะเอาเอ่อปลูกต้นไม้เพิ่มป่ะครับ
อันนี้ก็ว่างไว้ทำนี่แหละเออเออ
วันนี้เราจะขึ้นเดินดู
เข้าไปเลย โอ้อันปลั๊กไฟเขาจะเอาไปรดน้ำเขาบอกมีปลั๊กไฟ เขาย้อนแมน
อ๋อ ล่าสุด
เขาบอกมีปลั๊กไฟเพิ่นปลั๊กไฟเพิ่นเอาไปรดน้ำ
อืม ต่อเอาในศาลาเนี่ยบ่ได้บ่ครับนู่นนะ
เฮ้ย
นี่
โอ้ตัวนี้ยังบ่
ปลั๊กในหลัง
เขาจะ
แตก
เจ้าอ่ะ
ถ้าได้จำไฟอยู่
พอแล้วแม่
ไว้
จำบ่เป็นแล้วอาจารย์ไฟช็อต
โอ้เสียบรถ
นี่ครับล่าสุด เอฟ ซี ทำบ้านครับต้องตะลึงนะฮะ ก็รอชมผลงานนะครับตอนที่ยิงน็อตแล้วนะฮะ เอฟ ซี
โอ้ โอ้คอนออกมาอีก
ข่อยหิวข้าวก็ไปหากินข้าวกันเด้อ
ครับ
ถ้าได้กินข้าวแต่เช้าอยู่ไหม
โอ้ เป็นเป็นผมผมอยู่บ่ได้นะ แค่ข้าวเที่ยงผมยังหิวจนแสบท้องเลย
พอจะพ่นหรือผ้าเป็น พอจะพ่นหรือผ้าเห็ด ผ้าเห็ดเรียกว่าผ้ากินข้าวเกลือ
โอ้เย็นจ้อยๆใช่ปะ หนาวใช่ปะ นะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกานะครับ สี่
สิบ โอ้ยบ่แม่นเนาะ สี่สิบหกนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตอนนี้ก็จะปูพื้น นะครับปูพื้นนั่งร้านนะครับเพื่อเตรียม วางบายศรีนะครับวางบายศรี เตรียมงานวางบายศรี ในวันที่เก้า มกราคมสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบหกนะครับ นะครับหลังปีใหม่ไปแล้วนะครับหลังปีใหม่ไปแล้ว นี่ครับก็นำ ไม้อัดนะครับมาทำ เพื่อนั่งร้านนะครับเพื่อวางสิ่งของนะครับ บวงสรวงต่างๆนะครับบวงสรวง ตอนนี้ก็วาง ไม้อัดไว้นะครับแต่ยังไม่ นะแต่ยังไม่เย็บตะปูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee สีบักท่อนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เซรั่มนะครับ แล้วก็เสื้อ ปาริจิตนาคราชนะครับตัวหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง และยังมีเสื้อนะครับเสื้อ คอปกนะครับแขนยาว ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแขนสั้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับพร้อมส่งนะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ นะครับแล้วก็ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ นะครับ ห้า แปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกนะครับ คือผลิตภัณฑ์นะครับ ที พี โกโก้นะครับ กล่องหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ย้อนหลังด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ